สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับหลังเลขออกครับผมเนาะจะมาตามเลขช่างคมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม งวดที่แล้วครับเลขช่างคมให้มาครับ วิ่ง สี่ กับ ห้า ครับ เด่นที่ สี่ ครับ จับคู่ สี่ศูนย์ ครับ เลขออก ศูนย์สี่ ครับผมเนาะนี่ครับ ลายมือช่างคมครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะอ้าวเจอตัวแล้วสวัสดีครับช่างคมครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงพ่อถามเนี่ยเอา
อ่า
หมานบ่ครับผม
บายหนักหาศูนย์หมด
เอาบ่ฉีกบ่
ฉีกไปสอบนึงวะ
เอาขึ้นได้ซ่อมถึงเลข
สอบด้วยบ่มักศูนย์สี่นี่
นักหาศูนย์เดีย
นักกะศูนย์ศูนย์หา
อ๋อนักหาศูนย์ศูนย์หาช่างคมครับผมเนาะ
อ่า
แล้วพ่อ บ่ว่านมือสอบเลขผมบ่ลงคลิปเห็นบ่ บ่ว่านนี่เบิ่งผมบ่
บ่ครับบ่ได้เบิ่ง
เลขทูปผมน่ะสี่ห้าศูนย์
บ่
แมน
บ่ได้เบิ่ง
มันออกหาศูนย์สี่ครับผม เราถามเนี่ยพ่อทีมสั่งนี่ถือบ่ครับผมทีมสั่ง
ใส่แต่หาศูนย์เบิด
โอ้เสียดายเนาะ
อ่า
คันออกสี่ศูนย์หาเนาะ
อ่า
คนถือหลายเนาะ
ครับ
สี่ศูนย์หาหรือว่าสี่ห้าศูนย์น่ะ แต่ว่าผมก็ได้อยู่ได้บ่หลายดอก
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าพอได้อยู่ครับผม
ครับ ครับ
ได้เลขทูปครับผมเนาะวันมือสอดจุดเลขทูปสี่ห้าศูนย์ครับผม
อ่า อืม
เลขออกห้าศูนย์สี่ครับผมเนาะ
อืม
กลับไปกลับมาถูกสามตัวตรงครับผมเนาะตักกลับไปกลับมาเอาครับเอาช่างคม งวดนี้บ่บ่หลายใหญ่ห้างครับผมเนาะอ่ะ
ยืมปากกาแดงนะ
นี่ครับ ครับผม นี่ครับ
เอาเลยบ่บ่สัมผัส
ฮะ
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้วบริลาที่ผมนะ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งช่างคมก่อน เขียนใส่กระดานไม่ให้ครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วครับของแท้ครับผมต้องนี่ครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ หวยช่างคมครับวิ่งสี่เด่นสี่รองห้าครับเด่นสี่รองห้าครับ นี่ครับ เลขติดเก้าศูนย์หนึ่งครับจับคู่ครับงวดที่แล้วครับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้าครับเน้นที่สี่นะครับนี่ครับ ให้สี่ศูนย์เลขออกศูนย์สี่ก็ถือว่าเขาครับผมเนาะบนล่างครับผมบนล่างกลับด้วยครับเลขช่างคมครับผมเนาะ เอาสั่งถามเนี่ย
ครับ
แฟนถือบ่แฟนนะ แฟนถือบ่
บ่ครับใส่แต่หาศูนย์ผมสั่งให้ซื้อหาศูนย์ไหม
บ่ถือ แม่นบ่
ครับ
อ๋อนี่ครับผมช่างคมว่าหาศูนย์
ไอ้ศูนย์สี่ว่ามันมายากว่าท่าน
แมน
อืมใส่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เตี้ย
ครับ
ตั้งแต่ผมตั้งฉายาปูสี่ศูนย์ไหมบนออกสี่ศูนย์สี่ล่างออกสี่ศูนย์ไหม ผมจำงวดนั้นได้ผมผมถือบนล่างผมซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับผมเนาะประมาณสี่ปี สี่ปีที่แล้วครับผมเนาะเลขออกศูนย์สี่ครับผมศูนย์สี่สี่ศูนย์บนล่างครับ นี่ครับ เอาช่างคม
ครับ
เลี้ยวหรือเฮียนหลังนี่จะเลี้ยวไป
ย่างครับย่างขั้วอยู่เลย
ยังขั้วอีกบ่
ครับ
นี่ครับผมเนาะ ช่างคมกับรับงานครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจติดต่องานไปบ่
ฮะ
ไปไกลบ่
บอครับ
บ่ไปบ่ <laughs> คือว่าไป
บางหนึ่งบุระ
ฮะ
บางหนึ่งนี่อุบลบุระ
ปาด เอาแถวเฮาไปบ่แถวเฮานี่แถวอันอำเภอสว่างไปบ่
ไปครับ ไปครับแถวสว่าง
อำเภอ ชัยบ้านไปบ่
ไปครับ
ไปครับผมเนาะ
อืม
ช่างคมวาครับผมเนาะรับแถวอำเภอสว่างแล้วก็อำเภอชัยวานเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่นะครับผม
สามตัวไหม
เลข ฮะเอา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 ถามก่อนฝันไปงวดนี้
บอครับ
บ่ฝันเลย
งวดคืองวดที่แล้วนิ่งๆนะ
นิ่งๆเดียว
อืม งวดที่แล้วก็บ่ฝันไหม
นี่เด้อผมเนาะนี่ครับลายมือช่างคมครับผมเนาะ สี่ศูนย์ครับเลขออกศูนย์สี่ นี่ครับผม
ผมก็ได้ซ่อมได้เดียวนี่
แม่นบ่
ครับถือแต่ว่าได้ซ่อมซื้อไปตัวเดียวหนึงแหม
เอ้า โอ้เสียดายเนาะเนี่ยสอมอยู่ถือเลข
โอ้ยถ้า ว่ามันมายากเลยแล้ว
คือแม่ผมกันเด้
ครับ
ถือกับขาดทุนแม่ผมก็เด้ถืออยู่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
แต่ว่าขาดทุน <laughs>
โอ้ย
นี่ครับผมมาตามช่างคมตองงวดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เอา ให้ช่างคมอธิบายฟังหนะครับผมนี่
วิ่งสองกับสามครับ
งวดนี้ วิ่งสองกับสาม
ครับเน้นที่สาม
เน้นที่สาม
ครับตัวติดสุดแปดเก้าศูนย์แต่ตัวขยันมันเก้ากับศูนย์
แมนครับมาบ่อยเก้ากับศูนย์นะ
อะไร ครับผม
จับคู่
สองศูนย์สามศูนย์ สองเก้าสามเก้าตัวรองสองแปดสามแปด
อ๋อเน้นเน้นที่
ชุดชุดจริงมันจะมีอยู่สี่ตัว
มีแค่สี่คู่นี่ชุดชุดชุดเด่นมัน
ครับ
ตัวรองมันสองแปดสามแปด
ครับผม
เอามาใส่เลขอันสามตัวเจ็ดสามศูนย์นะ
ก็มีอีกสูตรหนึ่งที่กัน
แม่นบ่
ครับสูตรเลขสามตัว
อ๋อ
มันมันตรงกับตัวนี้
เจ็ดสามศูนย์ครับผมเนาะ เด่นที่สามของช่างคม
ครับ
เด่นที่สามนะครับวิ่งสองกับสามเด่นที่สามงวดที่แล้ว เด่นที่สี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับมาทั้งสองตัวครับนี่ครับห้ามาหลักร้อยครับสี่มาหลักหน่วยบนนะครับนี่ครับผม
ครับ แต่ผมมักเดียวนี่มักคือมักอยู่สามศูนย์ศูนย์สามเดียว
งวดนี้ สามศูนย์เตะ
ครับ เดียวนี่เลย
เดี๋ยวนี้เลย
จับจองลอตเตอรี่ได้เลยไป
แมนบัว
ครับ
จองไปจองไปงวดนี้
จองแล้วผมจองอยู่แล้ว
จองแล้วลอตเตอรี่แล้ว
ครับ
อ
สามืศูนย์ศูนย์สามเดียวศูนย์สามเนาะ
ม สามศูนย์ศูนย์สามช่างคมวาครับผมเนาะ นี่ครับผม
คือมักแน่ใจ
ในใจ
ครับ
อืมนี่ครับผม เอาอันนี้เขียนให้ไพ่ตัวนี้ล่างนี่ ล่างนี่ไหมเขียนให้งวดนี้บ่เนี่ย
ครับงวดนี้เด้
อ๋อนี่ครับผมนึกว่างวดที่แล้วครับผมเนาะนึกว่านึกว่างวดก่อนพุ่น
บอครับ <laughs> บอครับ
บริไทยให้ เอฟ ซี ทางช่องเบงครับผมเนาะนึกว่างวดก่อนพุ่นครับ
บอครับงวดใหม่
นี่ครับ งวดใหม่ของแท้ต้องเขียนใส่กล่องกระดาษนะครับ <laughs> นี่ครับผม สามศูนย์สามเก้าสามแปดที่ช่างคม
ครับ
นี่ครับงวดที่แล้ว
ตัวเน้นเนี่ย
สี่ศูนย์
เน้นรักสามขีดให้เบิด
เงินหลักสามเตะ
ครับ
อื ม นี่ครับผม เอาถามในช่างคม
ครับ
บ้านพ่อถูกหลายบ่สี่ศูนย์กับอ่านสามหนึ่งนะ
บ่ครับมีแต่ผู้หาศูนย์มาเลย
งานบ่
ครับบ่ค่อยถือ
อ๋อ ครับผม
เข้าไปกับมิตรชีรี
มิสซิลีเลย
ครับ
<laughs> เอ้าเลขสามหนึ่งออกออกออกเลยเนาะเพิ่งมาออกเนาะสามหนึ่งเนาะ
ครับหลายปี
โดนวันที่สามหนึ่งนะ
ครับ
ครับผม
ไอ้ ศูนย์หาศูนย์เขากันมาได้ก็ไปคุ้ม ขอเขา
ขอซื้อเอาเขา
ขอเสือ
เออ
<laughs> โอ้ยสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหลวงพ่อเอ้ยจักเตียน่ะ
แมนเพราะว่าศูนย์สี่ออกยากเนาะช่างคมเนาะ
ครับ
ครับผมศูนย์สี่กับ
อ่า
ศูนย์ศูนย์มั้งออกน้ำมูเทียมผมออกงวดนี้ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับผม
ครับผม
ผมมักศูนย์งวดบางหนึ่งผมว่าเลย
นี่ครับ ครับผม
เก่าสิบ่ย่างผมยังว่า
<laughs> ผมมาเก่าดีครับผมเนาะ
<laughs> งวดนี้บ่แน่เด้อ
งวดนี้วันนี้ช่างคมมาเก่างวดนี้ครับเป็นงวดเดียวมาคือเก่าแล้วเก่าเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่ครับ
มันส่วนมากมันสิพักงวดหนึ่ง
แมนครับผมพักงวดเดียวมาคือเก่าครับ
ครับ
เอานี่ครับให้ เอฟ ซี ทางช่อง
แต่ว่าผมก็ติดไว้
แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ
ติดไว้อยู่สองคู่
สองเก้าสามเก้าที่ช่างคม
ครับถ้าว่าเก่าที่มา
เอ้า ส่วนมากเลขช่างคมจะเป็นบนหรือล่างส่วนมากพวก
มักเข้าแต่บนไหม
เขาตะบน
อืม
อืม
ส่วนมากนะ
ส่วนมากเขาตะบนครับผมเนาะ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นหูอยู่ดอกว่ามันเข้าหยังดี
แมนครับ
อืม
แตว่าเลขวิ่งเขาบ่อยนะท่านคมเนาะเลขวิ่งเขาบ่อยครับผมเลขวิ่ง
ครับเลขวิ่ง ครับ
สองตัวมาตัวเขาบ่อยครับผมนี่ครับ เอาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะเน้นสามศูนย์ สามเก้า สามแปดตัวรองสองศูนย์ สองเก้า สองแปดครับผมเนาะ
ครับ
เลขสามตัวครับผมเจ็ดสามศูนย์ครับผมเอากับประมาณนี้ครับผมเนาะ
ครับ ครับผม
กับสุดท้ายนี้กับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณช่างคมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม